แต่ว่านี่มันก็หวานแล้วนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปเมื่อนี้สิมากินบักม่วงยั่วยั่ว ยั่ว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 
ทั้งโลกงอกทั้งกินบักม่วง
ทั้งหลอกงอกทั้งกินบักม่วงทั้งหนวดทั้งนับ
จ้า
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เอา
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนวดก็มีน้ำก็มี
หันไปพูดนะ
บ่จะหันมา
อันโปรโมทเนาะ ได้ปวดเส้นปวดเอ็นก็ว่าสิตัว
ปวดเส้นปวดเอ็นติดต่อได้เบอร์นั่นเบอร์นี่ก็ว่าไปแม่โอ้ยว่าไป
ปวดเส้นปวดเอ็นหมอนวดแล้วจ้า
หันละ
โล
เมื่อนี้ว่าง งานอดิเรกกันขาดมือ
น้ำคือใช่นะ
เอากินไหม
เผ็ดคักเด้
แซ่บเนาะ
บักพริกคักบักพริกเผ็ดคักเด้ปลาเสียงขัว
ป้ายบักม่วงคือแซ่บใช่ป่ะแซ่บอีหลีดิบักม่วงนะเนาะ
ม่วงหน่อยนะ
ถือว่าเรานี่ค่ะ
มันใจมามามา
ขอซื้อเขียง
เขามีอะไรแล้วอันนะ
ใหญ่มาเอาลูกผมลูกอันนี้
โอ้ยจะเป็นปีเนาะ หันมาหันมาหัน
เอาละ9 บาทนึงนี่จะลงโพลงโพอะไร
มันเขียวนะ หลายผดหลายผู้
เดี๋ยวมากิน
มันสู่ขาดว่ะ
มันระเบิดว่ะ ดังพุ่งด้วย
จ้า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 
น้ำลายไหล
เอากระหันหน้าใส่เจ้าของแน่
เนาะ
คนละคนละ
ปูผสมเนาะ
เอาไปเว้าออกที่ถูกกระสุนมาดิ นี่จะแซ่
ว่าแซ่บนี่
แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องเอ้ยฟังได้ฟังเอาเขาไปกินน้ำกันจ้าเมื่อนี่ก็ม้วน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  มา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 เผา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 ไปกิน
เอาแย่งไปห้องคุณมานี่เออ
โอ้ยแอม
น้ำใครวุ่นวะ
เมื่อนี้หัวใจเป็นหนึ่งเขาเด้อ
ได้ยินเสียงเหมือนรถบอก
สวยป่ะจ้า
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ห่วงแห้งแล้วกูจะตกใจเบิ่งนั่งอยู่
ขาก็ปากซื้อกับเขาเลยค่ะ
โอ้ย
หนึ่งไก่
มื้อนี้ไปซื้อผัดกะเพรามาแล้ว มาจ้ะมามามา
นั่น ปอเป็ดปอเป็ดนี่พ่อนปวดปวด
แซ่บ
เป็นทางคือขึ้น อันนี้มันโปรใหม่บ่
แดนปิวมาทางนี้เด้อ
เอาไปเนี่ยคุณแบบ อยู่ที่หลายนะหน่วย
อันนี้เสียงนี่
กินไม่ย่ายหน่อย
มาพี่ห้อง
ยาที่ว่าต้องลุกออกก่อนกิน
มันสิเสียท้องแม่ จิแซ่ทีละหน่อย
กอดเนาะได้กอดนอนก็สินอนหลับดีเนาะจาน
มึงอ้วนนะบริจาคกอดไป
จานไปห้อนเขาอีกพ่อมึงนี่
มันมีอาเบียดเบิ่งมันก็สิปล่อยเนาะก็ช่วยกอดไปห้อนกันนะนี่ มันไปแซ่บมื้อนี้
ใช่ YouTube เนาะว่าติ
เออ
มีด้วยค่ะนวดก็มีด้วยค่ะ กินก็มี
อาบก็มีสิ
บริการทุกอย่างสิ
โอ้ทั้งไก่นี่บ่อันนั้นทั้งไก่มันยาว
โอ้ยยาวแม่เป็นยังไง
บ่มันหลายโพดมันยาว
โอ้ยยาวจะต้องดู
เนาะแม่นบ่อันแปะ
ลุกไปลุกมาหัวเดิน
มันยาวนะมันทั้งไก่มันยาว
มันหลายเกินมันบ่เดินดอก
มันยาว
มันสิไปเดินยังไงรถลกจนบ่แห้งดอก
โอ้ยบ่แม่นฝนอีกแล้วบ่คือจังเสียงเพิ่มๆมาอีกแล้ว
บ่บ่บ่
ยายแสงจะลุกอันยาวๆไปเบิ่งมันยาวจังไง
หือ
มันยาวจังได
ฮะ
เออไปเบิ่งมันยาวจังได
อันงอกแก้วนี่หว่า
อดเด้ออดเด้อ ตายบ้าน
แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมากินนะ กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนา
นี่กินบ่แบบนี้
จ้า กินแบบนี้ก็เพื่อจะกินฮอดบ้านกันมาเด้อจ้าเด้อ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 ป้าแอน ชาแนลสิไปซื้อไม่กิน
ยาวแบบ
นั้นบ่ได้ บ่ได้
มันต้องซุ่มเพราะอันนี้เนาะ ดึงออกปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ต้องเอา สั้นจบลงนะ
เออเออเปลี่ยนหาง
อันนั้นยาวอยู่ดิ
มันยาวแล้ว
เนาะแปะมันหลายแต่ว่ามันยังยาว
เดี๋ยวง่วง
ยาว
มาไงวะ
อันนี้มันก็จะว่ามันเตยก็ที่ดูตีกัน
เออ
ก็ห้องเนี่ยใส่ตัว
ว่ามันเสียงอีต่อยอีต่อยต่อยมันก็สิว่าแฮงเด้
ก็เลยมาหาหมูปล่อยเขาบัดนี้
อัน
แต่ละมื้อในหัว
ผัวข่อยใส่หยังข่อยก็ต้องเฮ็ดเด้ เพราะว่าผัวข่อยเป็นคนหาเงิน
เสียงเบิ้ลรถตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เจ้าอยู่ไสไป
ฮะ
เปลี่ยนอยู่ไสเงียน
อยู่นี่
แย่นี่ข่อยว่าเขาอยู่ไปเขาเป็นคนเว้าเล่น แต่ว่าเขาคือจริงจังซื่อ
เบิ้ลรถเป็นหาเบิ้ล
นอนปานใดก็ได้ลุกขึ้นมาก็นวดให้ ตะพงกันตะพงปวดขา เพราะว่าเขาไปเฮ็ดงานเด้ ตัวบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ยามบ่มีเงินก็ได้อาศัยเงินเขา
เอาผัว
ผัวอยู่กับบัญชีแล้วนี่ข่อยขาดบ่ได้ ทุกปีข่อยต้องโอนเขาให้ มันบ่มีต้องโอน
เอา เอา หัวทั้งตา
แซ่บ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 พี่น้อง
มันบ่ได้เอาใส่กระเป๋าเด้อ บ่ได้เอาใส่หัวกระเป๋าเด้อ จับยาก
คำใหญ่ๆ คำใหญ่
มื้อละไปแต่เช้า
ไปหยัง
พี่ไปใส่
ไปนวด
แต่ยังว่าผัวอีปอยังบอก
เอามื้อใดมันเพิ่นสินวดแล้วสิมาเอิ้น
เพิ่นสิไปตึกปลาอยู่ เพิ่นสิไปนวดอยู่
บ่ได้นวดดอก
ปลาใส่มือนะ
บ้านใด
ของแม่ปลากระดาษแล้วอัน
เขาเจ้าตึกปลามาขายหลายหลายมื้อ
เราไปเบิ่งแล้ว
เขาว่านะสาย
หม่องใด
บ้านอยู่บ้านใด
ไปไปแม่ย่านี่ไป
ไปไทยยูทูบแต่แม่มื้ออื่น
บ้านใด
คือฤทธิ์
คือฤทธิ์บ้านน้องกรุงก็ได้ วัดป้าบ้านน้องกรุงก็ได้
ทางใดคึกฤทธิ์
โอ้ พุ้นไกลๆ พุ้น ทางนอกพุ้น นอกๆ ทางออกไป
เห็นแต่นกกับแก่ ซาเล้งอันอยู่โนนบกกับนาแก่พร้อมนี่บีบแตรใส่อยู่
ใส่คือมีปลาหมดนั่นล่ะ
เออ พุ้น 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 นอกๆ พุ้น
ลงไปห้วยปลาเต้นดงเด้งดงเด้งพุ้นน่ะ แล้วลงไป
อยู่นอกๆ พุ้น ทางออกไปโนนกับแก่พุ้น ไปคึกฤทธิ์เขาเจ้า
น้ำเพียงแอวนี่
น้ำบ่ลึก
น้ำบ่ลึก
ทางออกไปโนนกับแก่พุ้น
ไกลโพดบ่เคยไป
ฮอด ใกล้สิฮอดชั่วโมงแล้วไปเดี๋ยวนี้
ตายบ่บาดนี้
เอาลูกขึ้น นวดบ่าให้
กินแม่
เอาไปหาอะไรไปสิกินดอกมึงว่าอะไรล่ะมันกินเลย
แท้
เดี๋ยวลง เดี๋ยว เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ ผู้ใดต้องการหมอนวดกันนี่ล่ะจ้ะ นี่
ต่อได้แอน
ต่อ ติดต่อได้
ทั้งนวดทั้งตำ เอาไป
โทรมาก็ได้ 0899805967
ทั้งนวดทั้งตำ โมไปโลด
ตำราคากันเองติ
ยาว
ราคาปกติ
บอกอีมาโหดมาโหดเนี่ย
โอ้ย บ่ได้เอาเบิดเด้อนี่ ฟังแต่ว่านี่ โอ้ย เขาลกอยู่อันร้านเสริมสวยเขาแฮงบ่ได้เอา นี่คักปานนี้
ใครอยู่ดอกอันของยายมัน
เอาร้านเสริมสวยเขาก็ลก
เออ ลกคือกัน
ลกเป็นชั่วโมง
ลกเป็นชั่วโมง
ใครอยู่ผมเรามันดก
ลกหยัง
ลกหงอก
เอาร้านเสริมสวยกันแล้ว ลก
ก็เปาะ
เออ
เดิน เอาอันหงอกกะเดินเด้ อ้นลกกะเดินเด้ ข่อยลกมันเดินสิมาแฮงลกง่ายบัดนี้ มันสิโป่งแต่หงอกเด้บัดนี้
เอาลกเป็นชั่วโมงตอนร้านเสริมสวย ชั่วโมงละ 120
เสียงมันจะแซ่บเลยนะ
จะบอกเสียอ้วน เรื่องนี้ เสียอ้วนจำได้บ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยจ้า
โอ้ย
นายสาบนายสาบ
นายละแปะเอ้ย เป็นชมละ สากผัวสาวงาม ต้องฝันต้องเที่ยวหุ่นน่ะ หุ่นน่ะ
ปานนั้นว่ามากิน
ได้ไหมอันผัวข่อยกับเขาเบิ่งแล้วบ่นี่
เออ มันเบิ่งเรื่อยเด้อ เห็นบ่ มันว่าผมกับแม่แอน
จะงอกแจ๊กแงก
ผู้เฒ่า
ว่าสิว่าแป๊ะโถ่มันฝันเพี้ยน
ว่าได้อยู่ดี
มันไปฝันไปเปียกกันอยู่
ว่ามื้อนั้นน้าอุ้มกับ
เมียเขา
แม่แอนกินแม่แอนมันว่าอยู่
ก็เป็นผู้สาวข่อย
มันยาวนะ
ปวดบ่มื้อนี้ค่ะ
สูปวดฟันเปียกนะเนาะ ที่มันเป็นจังได๋
หลายนะหนู
โอ้ยจ้า ฟันเปียซื้อนี่ล่ะ แอนผู้เฒ่ามาของน้อย
พอได้อยู่ดีมีแฮงติ
พอได้อยู่ดีมีแฮง พอได้ต่ออายุไปอีกจัก
10 ปี
10 ปี เดี๋ยวป้าแอนสิเปิดตัวผู้สาวให้เบิ่ง ไปเจอมาแล้ว อยู่สว่าง แต่นี่ช่วงโควิดออกมาบ่ได้ ฉันย้าน
ไปให้ไปให้
สาวลาวอ่ะติ สาวลาวอ่ะ
บ่ สาวไทยที่ขายกาแฟนี่
โอ้ย สว่างสาวลาวหลาย
สาวลาวอยู่อันข้างอันสนามไก่หั่น แตกหยาบๆ อยู่
ลาวหลายนะแก
เออ
ซุ่มให้หาเงินเด้อสิบอกให้
ซุ่มไปใกล้ ซุ่มไปเล่นใกล้กับจอดรถไว้นั้น ไปเดินนั้น
นั่นล่ะ เขาหาเงิน
แล้วก็แวะนั้น
มาปิดคลิปอันเนี้ย อันแค่นี้ละจ้า โอ้ย
เพราะว่ามันปิดบ่แห้งเลย
แค่นี้ละจ้าเด้อ